ชาติภพอดีต ยุคธราวดี เปิดตัวละคร ยุคธราวดีชาติภพอดีต ในละครพรหมลิขิตเมื่อ 1,000 ปีก่อน แต่ละ EP ก็ทำเอาแฟนๆละคร ต่างตั้งตารอคอยกันสุดๆไปเลยค่ะสำหรับละครพรหมลิขิตที่กำลังสนุกเข้มข้นขึ้นทุกตอน แถมแฟนๆก็ใกล้จะได้รู้ต้นกำเนิดของคัมภีร์กฤษณกาลี ในยุคธราวดีหรือ 1,000 ปีก่อนค่ะ ที่เป็นชาติภพเก่าของพระนางทั้งสองคู่ คือพ่อเดชกับแม่กระเกต เกศสุราง และพ่อฤทธิ์กับพุทธตาลกระเกต และตัวละครลับที่อยู่ในยุคธราวดี ยังเป็นนักแสดงชุดใหม่ที่มารับบทในอดีต อย่างพลนวัฒน์รับบท แม่ทัพอนินบท น้ำหวานภูริตารับบท เจ้าหญิงอาทิตยา เพื่อนคณินรับบท ที่คำพรราชา หลิงหลิงสิริลักษณ์รับบท พระนางจันทราวดี และสุดท้ายครูแอนวัชรชัย สุนทรสิริรับบทชีปะขาว สุริยะราชานั่นเอง